สวัสดีครับ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีว่า หลังจากกระทำความผิด ผู้กระทำผิดหลายคนมักจะพยายามหลบหนี เพื่อให้รอดพ้นจากการลงโทษของกฎหมาย ส่วนใหญ่ในจำนวนนั้นมักจะถูกจับกุมได้ภายในหนึ่งปี ในระหว่างที่หลบซ่อนตัว พวกเขามักจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยความหวาดกลัวและความกังวล กลัวว่าจะถูกตามเจอตัวอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน แม้ภายนอกจะดูเหมือนมีอิสระ แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวการหลบหนีที่โด่งดังเรื่องหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นให้ทุกท่านฟังครับ ผู้กระทำผิดรายนี้ หลังจากก่อเหตุแล้วก็ได้หลบซ่อนตัวไปทั่วทุกแห่งหน ถึงขนาดไปทำศัลยกรรมใบหน้า ปลอมแปลงเอกสารเพื่อหลบเลี่ยงเจ้าหน้าที่เป็นเวลานานถึง สิบห้า ปี แล้วเธอใช้วิธีไหนในการหลบซ่อนตัวได้ยาวนานขนาดนั้น เรื่องราวที่น่าทึ่งนี้กำลังจะค่อยๆ ถูกเปิดเผยในลำดับถัดไปครับ นี่คือเรื่องราวการหลบหนีอันน่าทึ่งของฟุคุดะ คาซุโกะ เธอเกิดในเดือนมกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ที่จังหวัดเอฮิเมะ บนเกาะชิโกกุ ประเทศญี่ปุ่น เกาะชิโกกุตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะฮอนชู ซึ่งเป็นเกาะหลักของญี่ปุ่น ทางทิศเหนือติดกับทะเลเซโตะใน ส่วนทิศใต้ติดกับมหาสมุทรแปซิฟิก ส่วนจังหวัดเอฮิเมะตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเกาะชิโกกุ เป็นจังหวัดที่ใหญ่เป็นอันดับสองบนเกาะ มีประชากรราว หนึ่งจุดสาม ล้านคน เมืองที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดเอฮิเมะคือมัตสึยามะ และยังเป็นเมืองที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดบนเกาะชิโกกุอีกด้วย มัตสึยามะเป็นศูนย์กลางของเขตเมืองมัตสึยามะ ชีวิตของฟุคุดะคาซุโกะเต็มไปด้วยความผันผวน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ พ่อของเธอได้ทิ้งแม่และเธอไป เพื่อไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่น หลังจากนั้นฟุคุดะคาซุโกะและแม่ก็ได้ย้ายไปอาศัยอยู่ที่เมืองคาวาโนเอะ จังหวัดเอฮิเมะ เพื่อเลี้ยงดูตัวเองและลูกสาว แม่ของฟุกุดะจึงต้องทำงานเป็นพนักงานต้อนรับในร้านเหล้าแห่งหนึ่ง ต่อมาไม่นานสองแม่ลูกก็ได้ย้ายไปที่เมืองไซโจ ซึ่งยังคงอยู่ในจังหวัดเอฮิเมะ ที่นี่แม่ของฟุคุดะได้ใช้เงินเก็บจากการทำงานในร้านเหล้ามาเปิดร้านเป็นของตัวเอง ธุรกิจเป็นไปด้วยดี ชีวิตของสองแม่ลูกก็ค่อยๆดีขึ้น ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ขณะที่กำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยม ฟุกุดะได้ตกหลุมรักเพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่ง ในตอนนั้นสังคมญี่ปุ่นกำลังอยู่ในช่วงที่วุ่นวาย แฟนหนุ่มของฟุคุดะได้เข้าร่วมการประท้วงของนักศึกษาและถูกกลุ่มคนทำร้ายจนเขาจากไป เหตุการณ์นี้ได้สร้างบาดแผลทางใจครั้งใหญ่ให้กับเด็กสาววัย สิบห้า ปี ฟุคุดะไม่สามารถจดจ่อกับการเรียนได้อีกต่อไป และตัดสินใจลาออกจากโรงเรียนขณะอยู่ชั้นม หก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เมื่ออายุ สิบเจ็ด ปี ฟุคุดะได้คบหากับแฟนหนุ่มที่อายุมากกว่าเธอ สอง ปี ทั้งคู่มีปัญหาเรื่องเงินอย่างหนัก จึงได้ร่วมกันก่อเหตุลักทรัพย์ พวกเขาตั้งเป้าไปที่บ้านของผู้อำนวยการกรมสรรพากรในเมืองทาคาบาจิ โดยเชื่อว่าในบ้านของเขาต้องมีเงินมากมายอย่างแน่นอน ในคืนที่มืดมิดคืนหนึ่ง ฟุคุดะกับแฟนหนุ่มและพรรคพวกอีกสองคนได้แอบเข้าไปในบ้านของผู้อำนวยการ เมื่อเข้าไปข้างใน พวกเขาพบว่าภรรยาของเขายังคงอยู่ที่บ้าน ด้วยความตกใจทั้งสี่คนจึงได้จับภรรยาของเขาเอาไว้ แล้วทำการรื้อค้นทรัพย์สินทั่วบ้าน แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ขณะที่พวกเขากำลังลงมือ แม่บ้านของครอบครัวก็ได้กลับมาพอดี เมื่อพบว่ามีคนร้าย แม่บ้านจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที เจ้าหน้าที่มาถึงที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว และเข้าควบคุมตัวคนร้ายทั้งสี่คน รวมถึงฟุคุดะด้วย จากเหตุการณ์ครั้งนั้น ฟุคุดะถูกตัดสินให้รับโทษเป็นเวลา หก ปี ในยุคนั้นสังคมญี่ปุ่นมีความวุ่นวายมาก เนื่องจากการเมืองและกลุ่มผู้มีอิทธิพลมีความเกี่ยวข้องกัน ระหว่างที่อยู่ในเรือนจำ ฟุคุดะยังถูกกระทำอย่างไม่เหมาะสม เหตุการณ์นี้ได้ทิ้งบาดแผลทางใจที่ยากจะลบเลือนไว้ให้กับเธอ เธอจึงรู้สึกไม่ดีกับเรือนจำเป็นอย่างมาก หลังจากพ้นโทษ ฟุคุดะต้องหางานทำเพื่อเลี้ยงชีพ อาจเป็นเพราะเห็นการทำงานของแม่มาตั้งแต่เด็ก พออายุ ยี่สิบสี่ ปี เธอจึงตัดสินใจทำงานเป็นพนักงานต้อนรับในร้านเหล้าเช่นกัน ต่อมาที่ร้านเหล้าที่เธอทำงานอยู่ ฟุคุดะได้รู้จักกับชายคนหนึ่ง ชื่ออิเคงามิ อิเคงามิมาที่ร้านเหล้าเป็นประจำ และค่อยๆ มีความรู้สึกดีๆ กับฟุคุดะ ไม่นานนัก พวกเขาก็ได้คบหากันอย่างเป็นทางการ อิเคงามิได้ขอฟุคุดะแต่งงาน อย่างไรก็ตาม เธอรู้สึกกังวลอย่างมากว่าอิเคงามิจะล่วงรู้เรื่องราวในอดีตของเธอ ดังนั้นเธอจึงพยายามบ่ายเบี่ยงเรื่องการจดทะเบียนสมรส และไม่กล้าให้เอกสารประจำตัวของเธอกับเขา ถึงอย่างนั้นความรู้สึกของพวกเขาก็เป็นของจริง ฟุคุดะลาออกจากงานที่ร้านเหล้าและย้ายไปอยู่กับอิเคงามิ แม้จะไม่ได้แต่งงานกันอย่างเป็นทางการ แต่พวกเขาก็ใช้ชีวิตเหมือนสามีภรรยา ในช่วงหลายปีต่อมา ฟุกุดะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับสามี เธอได้ให้กำเนิดลูกชายสามคนและลูกสาวอีกหนึ่งคน ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ญี่ปุ่นเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยครั้งใหญ่ การงานของอิเคมามิประสบปัญหา รายได้ลดน้อยลงเรื่อยๆ ไม่เพียงพอที่จะเลี้ยงดูครอบครัวที่มีสมาชิก หก คน ด้วยความจำเป็น ฟุคุดะจึงต้องกลับไปทำงานแบบเดิม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ขณะอายุ สามสิบสี่ ปี เธอได้กลับมาทำงานเป็นพนักงานต้อนรับที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่ง ในเมืองมัตสึยามะ ในช่วงเวลานี้ ฟุกุดะได้สนิทสนมกับเพื่อนคนหนึ่ง ชื่อยาสุโกะ อากิโซชิ ยาสุโกะ อากิโซชิ อายุ สามสิบเอ็ด ปี ก็เป็นพนักงานต้อนรับในร้านเหล้าเช่นกัน เธอมีนิสัยร่าเริง เปิดเผย ค่อนข้างเป็นที่รู้จักในย่านนั้น และมีลูกค้าประจำจำนวนมาก ทำให้มีรายได้ค่อนข้างดี เมื่อเทียบกับยาสุโกะแล้ว ฟุคุดะดูมีอายุมากกว่า ทำให้มีลูกค้าน้อยกว่า และรายได้ก็น้อยกว่าตามไปด้วย ด้วยแรงกดดันจากค่าใช้จ่าย ฟุคุดะจึงต้องย้ายไปทำงานที่ร้านเหล้าอีกแห่งหนึ่ง อย่างไรก็ตาม เธอยังคงติดต่อกับยาสุโกะอยู่เสมอ ทั้งสองคนค่อนข้างสนิทกัน และมักจะนัดเจอกันในเวลาว่าง ทว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น ในเวลา สิบหกนาฬิกา สิบนาฬิกาของวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ฟุคุดะได้เดินทางไปที่บ้านของยาสุโกะ เธอบอกกับยาสุโกะว่า เธอกำลังมีหนี้สินก้อนโต และเจ้าหนี้ก็กำลังเร่งรัดให้ชำระเงิน เธอต้องการเงินด่วน จึงอยากจะขอยืมเงินจากยาสุโกะสักก้อน เพื่อแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า เมื่อได้ยินดังนั้น ยาสุโกะบอกว่าเธอกำลังเตรียมจะเปิดร้าน และจำเป็นต้องใช้เงิน จึงได้ปฏิเสธคำขอของฟุคุดะไปอย่างนุ่มนวล ในตอนนั้น ฟุคุดะสังเกตเห็นว่า ในบ้านของยาสุโกะมีเครื่องประดับและกระเป๋าแบรนด์เนมราคาแพงอยู่มากมาย เธอจึงคิดว่ายาสุโกะมีเงินมากมายอย่างเห็นได้ชัด แต่กลับไม่ยอมให้เธอยืม ความรู้สึกไม่พอใจได้เกิดขึ้นในใจของฟุคุดะ เธอได้หยิบสายริบบิ้นที่อยู่ใกล้ๆ แล้วเข้าทำร้ายยาสุโกะจากด้านหลัง จนอีกฝ่ายหมดลมหายใจ หลังจากนั้นฟุคุดะก็ได้โทรหาอิเคงามิ ผู้ซึ่งเป็นสามีของเธอ เธอไม่ได้พูดอะไรมาก แค่บอกให้สามีมาที่บ้านของยาสุโกะทันที เพราะมีปัญหานิดหน่อย เมื่ออิเคงามิมาถึง เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นห้อง ฟุคุดะเล่าว่า เธอและยาสุโกะเพิ่งจะมีปัญหากัน ยาสุโกะใช้วัตถุมีคมทำท่าจะทำร้ายเธอ ในตอนที่ตกใจ เธอได้คว้าที่เขี่ยบุหรี่ฟาดไปที่ยาสุโกะทำให้เธอล้มลงไปกับพื้น จากนั้นเธอได้ใช้มือจัดการกับยาสุโกะและทำให้เธอจากไปโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อได้ยินเช่นนั้น อิเคงามิก็ตกใจเป็นอย่างมาก เขาแนะนำให้ฟุคุดะไปมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ บางทีอาจจะได้รับการพิจารณาโทษสถานเบา แต่สิ่งที่อิเคงามิไม่เคยรู้เลยก็คือ ฟุคุดะเคยผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายในเรือนจำมาก่อน ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม เธอไม่ต้องการกลับไปที่นั่นอีก ฟุคุดะปฏิเสธข้อเสนอของสามีอย่างแข็งขัน เธอต้องการให้อิเคงามิช่วยขนของมีค่าทั้งหมดในบ้านของยาสุโกะไปขายเพื่อเอาเงิน หลังจากนั้นค่อยจัดการกับร่างของเธอ ด้วยวิธีนี้จะไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนี้ เพราะความรู้สึกที่มีต่อภรรยา อิเคงามิจึงยอมทำตามคำขอของฟุคุดะ พวกเขาขับรถไปยังป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งห่างจากเมืองมัตสุยามะ ยี่สิบ กิโลเมตร และนำร่างของยาสุโกะไปไว้ที่นั่น หลังจากนั้นทั้งสองคนก็รีบออกจากที่เกิดเหตุไป วันรุ่งขึ้น ยาสุโกะไม่ได้มาทำงานที่ร้านเหล้า เพื่อนร่วมงานคิดว่าเธออาจจะไม่สบายหรือมีธุระด่วน จึงไม่ได้เอะใจอะไรมากนัก อย่างไรก็ตาม สองวันผ่านไปก็ยังไม่เห็นวี่แววของยาสุโกะ ทุกคนเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ พวกเขาโทรหาครอบครัวและเพื่อนๆของยาสุโกะ แต่ไม่มีใครรู้ว่าเธออยู่ที่ไหน พนักงานที่ร้านจึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองมัตสึยามะเกี่ยวกับการหายตัวไปของยาสุโกะ เมื่อได้รับแจ้ง ตำรวจมัตสึยามะจึงเริ่มทำการสืบสวนทันที พวกเขาได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุณบ้านของยาสุโกะ ภายในบ้านไม่มีร่องรอยการรื้อค้นที่ชัดเจน แต่ทว่าเสื้อผ้า เครื่องประดับ ข้าวของบางส่วน สมุดบัญชีเงินฝาก และตราประทับของยาสุโกะได้หายไปทั้งหมด ดูเหมือนว่าผู้ก่อเหตุจะมุ่งเป้าไปที่ทรัพย์สิน แต่การที่จะขนย้ายข้าวของออกไปจำนวนมากขนาดนั้น โดยที่เจ้าของบ้านไม่รู้ตัว แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย คำอธิบายที่เป็นไปได้เพียงอย่างเดียว คือผู้ก่อเหตุได้ควบคุมตัวยาสุโกะไว้ก่อน แล้วจึงนำทรัพย์สินไป เจ้าหน้าที่ได้ทำการสอบปากคำเพื่อนบ้าน เพื่อสอบถามว่ามีเหตุการณ์ผิดปกติอะไรเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาหรือไม่ เพื่อนบ้านคนหนึ่งให้การว่าในช่วงค่ำของวันที่ สิบเก้า พวกเขาเห็นรถบรรทุกคันหนึ่งจอดอยู่ที่ใต้อาคาร ดูเหมือนว่ากำลังขนของบางอย่างออกมาจากบ้านของยาสุโกะ เพื่อนบ้านคนนี้รู้สึกสงสัยจึงได้จดหมายเลขทะเบียนรถเอาไว้ จากเบาะแสนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ตามไปที่บ้านของคนขับรถบรรทุก คนขับรถให้การว่าในคืนวันนั้นเขาได้รับติดต่อจากญาติคนหนึ่งให้ไปช่วยขนของ ญาติที่คนขับรถพูดถึงก็คือครอบครัวของฟุคุดะนั่นเอง ทันทีที่เจ้าหน้าที่ออกจากบ้านของคนขับรถไป ฟุคุดะก็มาถึง คนขับรถบอกกับเธอว่า เมื่อสักครู่มีเจ้าหน้าที่มาหาเขาเพื่อสอบถามเรื่องราว เมื่อได้ยินดังนั้น ฟุคุดะก็รู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดอาจจะถูกเปิดเผย และเธอต้องหาทางรับมือ เวลา สิบแปดนาฬิกาตรง เจ้าหน้าที่ได้โทรศัพท์ไปที่บ้านของฟุคุดะ เมื่อรู้ว่าเจ้าหน้าที่เริ่มสงสัยในตัวเธอแล้ว ฟุคุดะจึงแกล้งทำเสียงเป็นเด็ก แล้วบอกว่าพ่อแม่ไม่อยู่บ้าน เนื่องจากฟุคุดะมีพฤติกรรมที่น่าสงสัย และมีแนวโน้มที่จะกระทำความผิด เจ้าหน้าที่จึงได้เข้าตรวจค้นบ้านของเธอ พวกเขาพบเครื่องประดับ เสื้อผ้า กระเป๋า และรองเท้าแบรนด์เนมจำนวนมาก อิเคงามิ สามีของฟุคุดะ ถูกนำตัวไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจ ในขณะเดียวกัน ฟุคุดะก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย อิเคงามิเป็นคนที่ซื่อสัตย์ เมื่อถูกนำตัวไปที่สถานีตำรวจ เขาก็ให้การทุกอย่างที่เขารู้อย่างรวดเร็ว จากคำให้การของอิเคงามิ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้พบร่างของยาสุโกะในป่าแห่งหนึ่ง ผลการชันสูตรพบว่าจากร่องรอยบริเวณลำคอ ยาสุโกะไม่ได้ถูกทำให้จากไปโดยการใช้มือ แต่เกิดจากการถูกรัดจากด้านหลังโดยวัตถุคล้ายเชือกหนังหรือผ้าไหม สิ่งนี้ยังอธิบายได้ว่าทำไมในบ้านของผู้เสียหายจึงไม่มีร่องรอยการต่อสู้ เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าฟุคุดะได้ไปที่บ้านของยาสุโกะในวันที่เกิดเหตุ เมื่อเห็นว่าบ้านของยาสุโกะเต็มไปด้วยเครื่องประดับและของแบรนด์เนมราคาแพง ความอยากได้จึงเกิดขึ้น ฟุกุดะได้เข้าทำร้ายยาสุโกะจากด้านหลังทำให้ผู้เสียหายขาดอากาศหายใจและจากไป เจ้าหน้าที่เชื่อว่าคำให้การของอิเคงามิที่ว่าฟุคุดะทำไปเพื่อป้องกันตัวนั้นไม่เป็นความจริง ในเวลานี้ฟุคุดะได้หลบหนีไปแล้ว อิเคงามิเองก็จะถูกดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันซ่อนเร้นร่างผู้เสียชีวิต แต่เนื่องจากเขามีท่าทีให้ความร่วมมือและยินยอมที่จะช่วยเจ้าหน้าที่ในการติดตามตัวฟุกุดะ เขาจึงได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว เจ้าหน้าที่ได้ติดตั้งอุปกรณ์ดักฟังโทรศัพท์ที่บ้านของอิเคงามิ เพื่อรอให้ฟุคุดะโทรกลับมา ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ซึ่งเป็นวันแรกที่ฟุคุดะหลบหนี เธอได้เดินทางไปที่โอซาก้า ที่ธนาคารแห่งหนึ่งในโอซาก้า ฟุคุดะใช้สมุดบัญชีและตราประทับของยาสุโกะถอนเงินออกมาได้ ห้าแสนเก้าหมื่น เยน บวกกับเงินอีกกว่า หนึ่ง ล้านเยน ประมาณ สองแสนสามหมื่น บาท ที่เธอมีติดตัวอยู่ก่อนแล้ว ในตอนนั้นฟุคุดะมีเงินอยู่ในมือราว สอง ล้านเยน หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่แสนหกหมื่น บาท เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับข้อมูลนี้ทันที และรู้ว่าฟุคุดะอยู่ที่โอซาก้า พวกเขาจึงได้เพิ่มกำลังในการติดตามตัวในบริเวณนั้น ในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ซึ่งเป็นวันที่ ห้า ของการหลบหนี ฟุคุดะได้โทรศัพท์หาอิเคงามิ ในระหว่างการสนทนา เธอได้สอบถามอิเคงามิเกี่ยวกับความคืบหน้าในการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ อิเคงามิไม่ได้บอกฟุกุดะว่า เจ้าหน้าที่ได้ระบุว่าเธอเป็นผู้ต้องสงสัย เขาเพียงแค่ถามว่าเธออยู่ที่ไหน และแนะนำให้เธอเข้ามอบตัว ฟุคุดะระมัดระวังตัวเป็นอย่างมาก เธอรู้ว่าโทรศัพท์ที่บ้านอาจจะถูกดักฟัง ดังนั้นในระหว่างการสนทนา เธอจึงไม่ได้เปิดเผยตำแหน่งที่อยู่ปัจจุบันของเธอเลย แค่บอกกับอิเคงามิว่าเธอยังสบายดีและไม่ต้องเป็นห่วง เนื่องจากบทสนทนามีความยาวนานพอ เจ้าหน้าที่จึงสามารถติดตามแหล่งที่มาของสัญญาณโทรศัพท์ได้ การโทรนั้นมาจากตู้โทรศัพท์สาธารณะในชินจูกุโตเกียว เจ้าหน้าที่จึงได้ขยายการสืบสวนไปยังพื้นที่ชินจูกุโตเกียว ในวันที่ สามสิบ สิงหาคม วันที่ หก ของการหลบหนีของฟุคุดะ เธอได้ไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในชิบาชิโตเกียว เพื่อทำศัลยกรรมเปลือกตา แผลยังไม่ทันหายดี วันรุ่งขึ้น เธอก็ไปที่โรงพยาบาลอีกแห่งในโยโกฮาม่าเพื่อเสริมจมูก หลังจากนั้น ฟุคุดะได้กลับไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในโอซาก้าเพื่อปรับรูปทรงริมฝีปาก ฟุคุดะได้แบ่งการทำศัลยกรรมย่อย สาม ครั้ง ในโรงพยาบาล สาม แห่งที่แตกต่างกัน โดยมีจุดประสงค์เพื่อให้โรงพยาบาลเหล่านี้ไม่สามารถทราบถึงรูปลักษณ์ปัจจุบันของเธอได้ ซึ่งเป็นการสร้างความสับสนกับทิศทางการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ หลังจากการผ่าตัดเล็ก สาม ครั้ง ฟุคุดะได้เดินทางไปยังนาโกย่า ที่นั่นเธอได้เข้ารับการผ่าตัดใหญ่ ในตอนนี้รูปลักษณ์ของฟุคุดะได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเป็นอย่างมาก แทบจะไม่มีใครสามารถจดจำเธอได้ สองเดือนหลังจากฟุกุดะหลบหนีไป การสืบสวนของตำรวจก็มาถึงทางตัน พวกเขาจึงตัดสินใจเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของฟุกุดะ สื่อต่างๆ ก็พร้อมใจกันรายงานข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกัน ฟุกุดะได้เปลี่ยนชื่อเป็นโอโนะคาชิวาดะ และทำงานเป็นพนักงานในร้านเครื่องดื่มแห่งหนึ่ง ที่นั่น เธอได้รู้จักกับเจ้าของร้านขนมหวานที่ชื่อว่าฮารุยามะจิโดะวัย สามสิบสาม ปี ทั้งสองคนถูกใจกันตั้งแต่แรกเห็น และได้กลายเป็นคนรักกันในที่สุด ฮารุยามะจิโดะไม่เคยสงสัยในตัวตนที่แท้จริงของโอโนะคาชิวาดะเลยแม้แต่น้อย กว่า สอง ปีต่อมา ฮารุยามะชิโดะได้ชวนให้ฟุกุดะมาอยู่ด้วยกัน และเชิญให้เธอมาช่วยบริหารร้านขนมหวานของเขา ฟุกุดะเข้าใจดีว่าหากไปกับชายคนนี้ เธอไม่เพียงแต่จะมีชีวิตที่มั่นคง แต่ยังสามารถปกปิดตัวตนที่แท้จริงของเธอได้อย่างสมบูรณ์แบบ ดังนั้นฟุกุดะจึงตอบตกลงในทันที เธอลาออกจากงานที่ร้านเครื่องดื่ม และตามฮารุยามะจิโดะไปยังเมืองคานาซาวะ จังหวัดอิชิคาวะ จังหวัดอิชิกาวะ ตั้งอยู่ริมชายฝั่งทะเลญี่ปุ่น อยู่ในภาคกลางของเกาะฮอนชู ศูนย์กลางการปกครองคือเมืองคานาซาวะ ที่นี่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีสถานที่ทางประวัติศาสตร์มากมาย และดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ดังนั้นแม้ว่าฟุกุดะจะมีสำเนียงท้องถิ่นที่แตกต่าง ก็ไม่ทำให้คนอื่นสงสัยได้ง่ายๆ ฟุกุดะเป็นผู้หญิงที่ขยันและมีหัวคิดในเรื่องธุรกิจ ด้วยความช่วยเหลือและการจัดการของเธอ ธุรกิจร้านขนมหวานของฮารุยามะจิโดะก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ ขยายสาขาไปอีกหลายแห่ง และยังขยายไปถึงเมืองใหญ่อย่างโตเกียวและเกียวโต ครอบครัวของฮารุยามะจิโดะก็รักและเอ็นดูฟุกุดะเป็นอย่างมาก ตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เป็นปีที่ สี่ ที่ฟุกุดะหลบหนี เพราะความคิดถึงลูกมาก เธอจึงตัดสินใจทำเรื่องที่เสี่ยงอย่างยิ่ง เธออยากให้ลูกชายคนโตของเธอมาทำงานที่ร้านขนมหวาน ฟุกุดะเขียนจดหมายถึงลูกชายคนโตที่บ้านเกิด เมื่อได้รับจดหมาย ลูกชายคนโตก็ตกลงที่จะมายังคานาซาวะ ตามคำขอของแม่ เขาไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใครเลย ฟุกุดะแนะนำกับทุกคนว่า ลูกชายของเธอคือหลานห่างๆ ที่มาช่วยงานที่ร้าน ครอบครัวของฮารุยามะจิโดะไม่ได้สงสัยอะไร แถมยังดีใจอีกด้วย ด้วยวิธีนี้ ฟุกุดะจึงสามารถเจอลูกชายของเธอได้ทุกวัน เวลาผ่านไป ฮารุยามะรู้สึกว่าเขาควรจะให้เกียรติฟุกุดะหลังจากที่อยู่ด้วยกันมานาน เขาจึงขอฟุกุดะแต่งงาน ฟุกุดะรู้ดีว่าถ้าจะจดทะเบียนสมรส เธอจะต้องแสดงเอกสารยืนยันตัวตน เมื่อถึงตอนนั้น ฮารุยามะจะพบว่าเธอไม่ใช่โอโนะคาชิวดะ แต่เป็นบุคคลตามหมายจับที่ชื่อฟุกุดะ ชีวิตอันสงบสุขที่เธอพยายามสร้างขึ้นมา ก็จะพังทลายลงในพริบตา ดังนั้นฟุกุดะจึงสร้างเรื่องโกหกขึ้นมา เธอบอกว่าเธอเคยแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งที่บ้านเกิด แต่หลังจากนั้นผู้ชายคนนั้นมักจะทำร้ายร่างกายเธอ เธอจึงหนีมาทำงานที่นาโกย่า ฟุกุดะบอกว่าเธอยังไม่ได้หย่ากับผู้ชายคนนั้น ถ้าตอนนี้เธอขอหย่า ผู้ชายคนนั้นจะต้องตามมาหาเธอที่คานาซาวะอย่างแน่นอน ฮารุยามะเชื่อคำพูดของฟุกุดะ และบอกว่าเขาเข้าใจในสถานการณ์ของเธอเป็นอย่างดี จากนั้นเขาก็ไม่พูดถึงเรื่องแต่งงานอีกเลย สิ่งที่ฟุกุดะคาดไม่ถึงก็คือ ลูกชายคนโตของเธอประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ขณะไปส่งของ เมื่อตรวจสอบเอกสารประจำตัวของลูกชายฟุกุดะฮารุยามะจึงได้รู้ว่าเขาเป็นลูกชายของบุคคลตามหมายจับที่ชื่อฟุกุดะ อย่างไรก็ตามฮารุยามะไม่อยากจะเชื่อว่าผู้หญิงที่เขารักจะมีความเกี่ยวข้องกับบุคคลในคดีนั้น ในปีที่ หก ของการหลบหนี ฟุกุดะได้เข้าร่วมงานรวมญาติ ในงานของครอบครัวฮารุยามะลูกพี่ลูกน้องของฮารุยามะเริ่มสงสัยว่าโอโนะคาชิวดะคือคนเดียวกับบุคคลตามหมายจับที่ชื่อฟุกุดะ ซึ่งปรากฏตัวทางโทรทัศน์บ่อยครั้ง อย่างไรก็ตาม ลูกพี่ลูกน้องคนนี้ไม่ได้เปิดโปงเธอในทันที แต่บอกให้ฟุกุดะกลับมาอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ ในตอนนั้นฟุกุดะรู้ตัวแล้วว่าเธอถูกสงสัย เธอจึงอ้างว่าพรุ่งนี้ต้องไปช่วยงานที่บ้านประกอบพิธี จึงไม่สามารถมาร่วมงานรวมญาติได้ ลูกพี่ลูกน้องของฮารุยามะมั่นใจว่าโอโนะคาชิวดะมีบางอย่างผิดปกติ จึงได้แจ้งเรื่องนี้กับตำรวจท้องที่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันต่อมา ตำรวจคานาสวะได้เดินทางยังบ้านประกอบพิธี พวกเขาถามผู้หญิงคนหนึ่งว่า ภรรยาของคุณฮารุยามะอยู่ที่นี่หรือไม่ ผู้หญิงคนนั้นตอบอย่างใจเย็นว่า คุณฮารุยามะเพิ่งกลับไปค่ะ ตำรวจคาดไม่ถึงเลยว่าผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาคือฟุกุดะ เนื่องจากรูปลักษณ์ของเธอเปลี่ยนไปมาก ตำรวจจึงจำไม่ได้ ทันทีที่เห็นตำรวจ ฟุกุดะก็รีบวิ่งออกจากบ้านประกอบพิธี เธอคว้าจักรยานคันหนึ่ง แล้วปั่นสุดแรงเกิดโดยไม่หันกลับมามอง เพื่อให้พ้นจากสายตาของตำรวจ หลังจากนั้นตำรวจได้ไปที่ร้านของฮารุยามะ และได้พบกับลูกชายของฟุกุดะ ถึงตอนนี้พวกเขายืนยันได้ว่าโอโนะคาชิวดะก็คือฟุกุดะนั่นเอง อย่างไรก็ตาม ลูกชายของเธอก็ไม่รู้ว่าแม่ของเขาไปที่ไหน ในขณะนั้นฟุกุดะได้ขึ้นรถไฟหนีไปยังเมืองโคมัตสุที่อยู่ใกล้เคียง หลังจากนั้นเธอก็เดินทางต่อไปยังเกียวโต นาโกย่า โอซาก้า โกเบ ฟุกุโอกะ และอีกหลายเมือง ในช่วงเวลานี้ฟุกุดะทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหาร ร้านซูชิ และอื่นๆ หลังจากเผยแพร่ภาพล่าสุดของฟุกุดะ ตำรวจก็ได้รับเบาะแสจากประชาชนอย่างต่อเนื่อง มีคนเห็นฟุกุดะไปมาหาสู่กับสมาชิกกลุ่มผู้มีอิทธิพล บางคนก็คาดว่าเคยเห็นฟุกุดะนอนอยู่ข้างถนนด้วยท่าทางอิดโรย แม้ว่าชีวิตการหลบหนีจะลำบากมาก แต่ฟุกุดะก็ไม่เคยยอมแพ้ ในวันต่อๆมา เธอได้เข้ารับการทำศัลยกรรมตกแต่งอีก สาม ครั้ง จนถึงตอนนั้น ฟุกุดะได้ทำศัลยกรรมไปแล้วทั้งหมด เจ็ด ครั้ง ในเวลาต่อมา แม้แต่ตำรวจก็ไม่สามารถระบุใบหน้าสุดท้ายของเธอได้ ซึ่งสิ่งนี้สร้างความยากลำบากอย่างมากในการติดตามตัว เธอปรากฏตัวแล้วก็หายไป โดยปกติแล้ว เธอจะไม่อยู่ในเมืองใดเมืองหนึ่งเกิน สาม เดือน เมื่อเข้าพักในโรงแรม เธอจะขอห้องที่อยู่ใกล้บันไดเสมอ เพื่อให้ง่ายต่อการหลบหนี เวลาผ่านไป ฟุกุดะใช้ชีวิตอยู่กับความหวาดกลัวมาเป็นเวลา เก้า ปี ตลอด เก้า ปีนั้น สื่อต่างๆ ก็ยังคงนำเสนอข่าวเกี่ยวกับบุคคลตามหมายจับที่ชื่อฟุกุดะเป็นครั้งคราว ทุกครั้งที่ผู้คนกำลังจะลืมเรื่องนี้ มันก็จะถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงอีกครั้ง ทุกครั้งที่เห็นข่าวของตัวเองในหนังสือพิมพ์ ฟุกุดะจะก็ยิ่งระวังตัวมากขึ้น เพียงแค่รู้สึกว่ามีคนสงสัย เธอก็จะรีบเก็บข้าวของและหนีไปยังที่อื่นทันที ตามกฎหมายของญี่ปุ่นในขณะนั้น อายุความของคดีที่เกี่ยวข้องกับการทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตคือ สิบห้า ปี นับจากวันที่เกิดเหตุ วันที่ สิบเก้า สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คือวันสุดท้ายของอายุความในคดีของคุณยาสุโกะ หลังจากวันนี้แม้ว่าตำรวจจะพบตัวฟุกุดะ พวกเขาก็ไม่สามารถดำเนินคดีกับเธอได้ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ปีสุดท้ายของอายุความ ฟุกุดะกำลังจะหลุดพ้นจากการลงโทษตามกฎหมาย ในปีนี้ตำรวจได้เพิ่มความพยายามในการติดตามตัวเป็นครั้งสุดท้าย พวกเขาเพิ่มเงินรางวัลนำจับเป็น หนึ่ง ล้านเยน หรือประมาณ สองแสนสองหมื่น บาท เพื่อขอความร่วมมือจากประชาชนในการให้ข้อมูล โรงพยาบาลที่เคยทำการผ่าตัดศัลยกรรมครั้งแรกๆ ให้ฟุกุดะรู้สึกเสียใจอย่างมาก เมื่อรู้ว่าตนได้ช่วยเหลือผู้ก่อเหตุในการหลบหนี ดังนั้นโรงพยาบาลจึงได้สมทบเงินรางวัลเพิ่มอีก สาม ล้านเยน หรือประมาณ หกแสนห้าหมื่น บาท ทำให้เงินรางวัลรวมสูงถึง สี่ ล้านเยน หรือประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่น บาท ในปีนั้นสถานีโทรทัศน์ใหญ่ๆ เกือบทุกช่องในญี่ปุ่น ต่างก็รายงานข่าวเกี่ยวกับฟุกุดะ พวกเขาไม่เพียงแต่เผยแพร่ภาพจำลองใบหน้าของฟุกุดะ แต่ยังเผยแพร่เสียงของเธอด้วย ขณะนั้นฟุกุดะอยู่ที่จังหวัดฟุกุอิประเทศญี่ปุ่น เธอไปที่ร้านอาหารเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ไปเป็นประจำ เจ้าของร้านดูทีวีและเห็นรายการที่กำลังออกอากาศเสียงของฟุกุดะ เขารู้สึกว่าเสียงนี้คล้ายกับเสียงของลูกค้าประจำคนหนึ่งในร้านมาก ในขณะนั้นเอง ฟุกุดะก็เดินเข้ามาในร้านพอดี เจ้าของร้านสังเกตเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ทั้งอายุและน้ำเสียง คล้ายกับบุคคลตามหมายจับที่ชื่อฟุกุดะมาก เจ้าของร้านจึงแอบแจ้งตำรวจอย่างเงียบๆ ตำรวจแนะนำให้เจ้าของร้านอย่าเพิ่งทำอะไรให้เป็นที่สังเกต และขอให้เขาเก็บภาชนะที่ฟุกุดะใช้แล้วไว้ ในตอนนั้นเหลือเวลาอีกเพียง ยี่สิบเก้า วัน คดีก็จะหมดอายุความ ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ฟุกุดะได้มาที่ร้านอาหารเล็กๆ แห่งนั้นอีกครั้ง
เหลือเวลาอีกเพียง ยี่สิบเอ็ด วัน ก่อนที่อายุความ สิบห้า ปีจะสิ้นสุดลง
อาจเป็นเพราะใกล้จะถึงเส้นชัย หรืออาจเป็นเพราะเหนื่อยล้าจากการหลบหนีมาเป็นเวลานาน ฟุกุดะจึงไม่ระมัดระวังตัวเหมือนเคย และถึงกับพูดติดตลก มีคนพูดอยู่เรื่อยเลยว่า ฉันหน้าเหมือนฟุกุดะในทีวี ฉันเคยบอกเพื่อนที่เป็นตำรวจไปว่า เอาไปเลย นี่ลายนิ้วมือฉัน จะเอาไปตรวจสอบก็ตามสบายเลย ในขณะนั้นเจ้าของร้านได้แอบเก็บแก้วน้ำที่ฟุกุดะใช้แล้ว จากนั้นเขาเข้าไปในครัวและโทรศัพท์แจ้งตำรวจ เมื่อเจ้าของร้านกลับออกมา ฟุกุดะก็ถามขึ้นมาทันทีว่า คุณก็สงสัยฉันเหมือนกันเหรอ เจ้าของร้านยิ้มอย่างใจเย็นแล้วตอบว่า ไม่มีหรอกครับ พูดแบบนี้ผมน้อยใจนะ ในขณะนั้นตำรวจได้มาถึงร้านอาหารอย่างรวดเร็วและรออยู่ข้างนอก ไม่นานฟุกุดะก็เดินออกจากร้าน ในตอนนี้เธอไม่มีทางหนีอีกต่อไปแล้ว ตำรวจจังหวัดฟุกุอิบุกเข้าจับกุมเธอทันที ฟุกุดะแสดงท่าทีสงบนิ่งมาก เธอบอกว่าตัวเองชื่อนากามุระโนริโกะและยื่นใบขับขี่ให้ดู ชื่อบนใบขับขี่คือนากามุระโนริโกะจริง ๆ อย่างไรก็ตาม เมื่อเผชิญกับหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธได้ เธอก็ต้องยอมจำนน ตำรวจได้เก็บลายนิ้วมือจากแก้วน้ำที่ร้านอาหาร หลังจากการเปรียบเทียบลายนิ้วมือนี้ ตรงกับลายนิ้วมือที่เก็บได้จากบ้านของฟุกุดะทุกประการ จากการวิเคราะห์ทางเทคนิค เสียงของฟุกุดะก็ตรงกับเสียงในเทปบันทึกการโทรศัพท์เมื่อหลายปีก่อน ถึงตอนนี้ฟุกุดะจึงต้องยอมรับว่า เธอคือผู้หลบหนีที่ตำรวจตามล่ามาเกือบ สิบห้า ปี จากการสืบสวนของตำรวจ ในระหว่างการหลบหนี ฟุกุดะใช้ชื่อปลอมมากกว่า ยี่สิบ ชื่อ และอาศัยอยู่ในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ บ่ายสองโมงของวันที่ สิบแปด สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ตำรวจจังหวัดฟุกุอิได้เตรียมสำนวนคดีตลอดทั้งคืน และส่งเอกสารทั้งหมดไปยังสำนักงานอัยการจังหวัดเอฮิเมะ ซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุคดีของคุณยาสุโกะ
จากนั้นคำฟ้องก็ถูกส่งไปยังศาล
ในตอนนั้นเหลือเวลาอีกเพียงหนึ่งชั่วโมง คดีก็จะหมดอายุความ พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ศาลเมืองมัตสึยามะ จังหวัดเอฮิเมะ ได้พิจารณาคดีของคุณยาสุโกะ ศาลตัดสินว่าจำเลยฟุกุดะมีความผิดในเหตุการณ์ที่นำไปสู่การเสียชีวิตของผู้เสียหาย และพิพากษาให้รับโทษตลอดชีวิต หลังจากนั้นฟุกุดะได้ยื่นอุทธรณ์ พฤศจิกายน ปี สองพันสาม ศาลสูงโตเกียวได้ยกคำร้องอุทธรณ์ของฟุกุดะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้า ขณะทำงานในเรือนจำ ฟุกุดะก็ล้มลงอย่างกระทันหัน จากการตรวจสอบพบว่าสาเหตุมาจากอาการป่วยปัจจุบันทันด่วน สิบเอ็ด วันต่อมา ฟุกุดะได้จากไปเนื่องจากอาการที่รุนแรงด้วยวัย ห้าสิบเจ็ด ปี เมื่อลูกชายของฟุกุดะกำลังจัดของใช้ส่วนตัวของแม่ เขาได้พบบันทึกที่เธอเขียนไว้ ฉันเป็นผู้หญิงที่อ่อนแอมาตลอด ต้องพึ่งพาผู้ชายเพื่อมีชีวิตอยู่ ฉันอยากแต่งงาน ฉันอยากมีลูก ฉันอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น แต่ทว่ากงล้อแห่งโชคชะตาได้ผลักไสฉันไปสู่ชีวิตที่แปลกประหลาด สุดท้ายแล้ว ฉันก็ไม่เหลืออะไรเลย แม้กระทั่งความรักที่แท้จริงก็ไม่สามารถมีได้ ชีวิตของฟุกุดะเป็นเรื่องราวที่น่าเศร้า ตั้งแต่เกิดมาเธอขาดความรักจากครอบครัว เมื่อวัยสาวต้องเข้าเรือนจำ เธอก็ถูกรังแก ช่วงชีวิตที่เหลือ เธอต้องใช้ชีวิตอยู่กับการหลบหนี อย่างไรก็ตาม ทั้งหมดล้วนมาจากการเลือกของเธอเอง เธอต้องชดใช้ในสิ่งที่เธอได้ทำลงไป ฟุกุดะต้องการเวลาอีกเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น เพื่อที่จะพ้นจากอายุความ สิบห้า ปี และรอดพ้นจากการลงโทษ แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังถูกตำรวจจับกุมได้ ไม่แน่ชัดว่าเพราะเหตุใด เธอจึงไม่สามารถอดทนต่อไปจนถึงที่สุดได้ บางทีเธออาจจะเหนื่อยล้ากับชีวิตที่ต้องหลบหนีเช่นนี้เต็มทีแล้ว เรื่องราวนี้ไม่เพียงแต่เป็นคดีที่น่าติดตาม แต่ยังเป็นบทเรียนเกี่ยวกับกฎแห่งกรรม และคุณค่าของความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง วิดีโอของวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ